สบายดีสบายดีเพื่อนๆพืน,พนโมดท,ทุกคนคลิปนี้ขข่กาซิมาแนะนำวิธีหาเน็ตฟรีหาดาตาฟรี3กีคทุกๆมือสำหรับเบอร์ละเก่าเท่านั้นเนาะและกะสำหรับคนที่สมัครฟานลิง์ข่อยเท่านั้นเนาะโอเคเ้าไปเริ่มกันเลยเนาะลิงสมัครจะปลาไว้ให้ในลุมคำอธิบายและกะลุมคอมเมนต์เนาะเดี๋ยวจะปักหมุดปาไว้ให้โอเคเมื่อทุกคนกดลิงเข้ามาแล้ว มันก็จะเด้งไปนะพี่สตูแล้วกับแอปสตูเนาะเมื่อเด้งมมา่นานนี้แล้วให้ทุกคนกดดาวน์โหลดได้เลยเนาะเมื่อทุกคนกดดาวน์โหลดแล้วก็ให้ทุกคนกดเปิดแอปเข้ามาเลยหลังจากนั้นให้กดบอลขวามือสุดเนะาะคำว่าลาวสอบแล้วให้ทุกคนป้อนเบอร์มือถือใส่เลยหลังจากป้อนเบอร์มือถือใส่แล้วก็กดคำว่า,าต่อไป ถ้ารห ah ัส OTP มันจะส่งค้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ของเราเนาะเมื่อได้รห ah ัส OTP แล้วเราก็พิมพ์รห ah ัส OTP ใส่เลย <S <S 1> <S 1> แล้วแอปมันก็นจะเด้งเข้าสู่ระบบอัตโนมัติเลยแล้วให้ทุกคนกดเข้ามาหูบ,บนหูอยู่ที่ตรงกลางเนาะเพื่อกดเข้ามาเ็กดาตาอินเทอร์เนต็ตแล้วให้กดคำว่า,าดาตาเน็ต นี่นี่มันจะบอกรายละเอียดเลยเนาะว่ามีอินเทอร์เน็ตเท่าใดใส่ได้หอดจักหมือจกักหมอกกำหนดมันเนาะเดี๋ยวจะบอกรายละเอียดอยู่นี่เลยแล้วเขายังสามารถเอายูพอย t ์ไปแลกเอา Data ได้เนาะเผื่อถ้าเขามียูพอย t ์หลายเนาะตามนี้เลยเนาะนี่เขาสามารถแลกของรางไดหลากหลายอย่างเลย โอเคส่วนวิธีหาอินเทอร์เน็ตพี่ซ้ำกิกทุกๆุกมือแมนให้ทุกคนกดกลับคำมาทีหนาแรกแล้วให้ทุกคนกดบนกองสี่เหลี่ยมทางขางนีงเนาะขางขวามือนี่ทางแอปจะมีกิจกรรม,มเหฮดบอลกดจินการแมนมันผ่านไปแล้วเนาะบอลที่ปดลอกอยู่แมนล้ฮเขาเพจกิจกรรมก็คือเขาไปคัดลอกลิงแล้วก็แชร์ให้มูเพื่อนแชร์ทางแอปทางไลน์ก็แล้วแต่เพื่อน หลังจากที่มูเพื่อนเฮาเข้าไปกดลิงก์ดาวน์โหลดแอปมาปุ๊บเขาก็จะได้อินเทอร์เน็ต3กิกีีละก็เพื่อนที่ติดตัง้งก็จะได้อินเทอร์เน็ต3กิกพีคือกันเนาะต่างคนต่างใดแฟงๆทั้ง2องฝ่ายเมื่อเพื่อนเฮากดติดตัง้งปุ๊บมันจะมีข้อความเขมา้ามาเจียงเตือนแนวหเลยเนาะว่า,วาทานได้ครับดาต้า3กิก จากลิงที่เ้านแนะนำให้เพื่อนเฮาติดตักนะนาะโอเคมาฮอดนี่ก็ขอจบคลิปขอบใจทุกคนที่เบิงจนจบแล้วก็จะลืมผากดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องคอยไว้ในเดือเพื่อเวลาคอยลงคลิปใหม่มันจะได้เตือนไปยังโทรศัพท์ของทุกๆคนนั่นเองสำหรับคลิปนี้ไปก่อนบายบาย